絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
เอ็งแฮมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Dragon Ball ทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Dragon Ball Legends part ที่ 20 แล้ววันเองนะครับผมเนาะก็ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางเราได้ทำการเปิดเจ้าตู้ของ Super 17 GT แถวที่ 2 เองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ผมตั้งใจจะเปิดแค่แถวเดียวแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นผม กำลังจะกลับบ้านไปท่านผู้ชมย้ำว่ากำลังจะกลับบ้านจาก ปทุมธานีไปที่ต่างจังหวัดแถวลพบุรีอะไรมานี้ซึ่งแบบตอนนั้นเพชรมันมีประมาณ 3,000 พอดี ผมก็เลยคิดในใจแบบติ๊กตอกติ๊กตอกเอ๊ จะเปิดดีไหมนะ เพชรมันเหลือเยอะเหลือเกินก็เลยแบบสุดท้ายผมก็ลองใจ แถวที่2ดูปรากฏว่า เฮ้ยท่านผู้ชมผมคิดถูกจริงๆที่ผมเปิดเพราะว่าผมได้ตัวละครที่ อยากได้มาตั้งนานแล้วในที่สุดก็ได้มาสักทีก็คือ 17 MVP ไว้ท่านผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้อยู่กันมาแล้วประมาณเท่าไหร่นะ1 ปีเต็มๆนะผมจริงๆไอ้ 17 MVP น่ะมันมาตั้งแต่ช่วงไหนวะ มกราปีก่อนซึ่งปีนี้ก็เป็นของ 17 GT เรียกว่า ปีก่อนกับปีนี้คือขาย 17 เดือนเดียวกันนะเนี่ยนะครับผมซึ่งแบบ คือถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่มา1 ปีแล้วแต่แบบเฮ้ย ท่านผู้ชมครับแม่งเป็นตัวละครที่แบบ ยังโคตร OP อยู่ท่านผู้ชมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า เฮ้ยหลายคนพูดถึงกันว่าเป็นตัวละครที่แบบเก่งและโกงมากคือใครที่แบบ ไม่เคยมีควรเปิดหานะ เพราะแม่งดีแบบดีมากเห็นได้ข่าวว่าอยู่แรง Triple S ใช่ไหม คือมันโกงขนาดไหนหลายๆคนพูดสิ่งเดียวกันว่าแบบ โกงเก่ง มากๆเล่นได้ทุกทีมยิ่งเล่นทีมซูเปอร์อันเนี้ยโคตรของโคตรดีเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นเอา UI ไปเล่นกับ 17 ได้เลยมานี้นะครับผมแล้วก็รวมถึงเราได้ป่าเบกำนันเบิ้ลพร้อมกับลูกสาวของเขาด้วยเนาะก็ผมจำชื่อลูกสาวเขาไม่ได้คือจริงๆผมจำได้แต่ชื่อน้องไม่อ่านยากมาก คือมันไม่ได้อ่านยากหรอกชื่อน้องไม่จำยากเว้ย จริงไออย่างบูมามันจำง่ายแต่ของชื่อน้องแต่ของชื่อลูกสาวใหม่ของป่าเบและบูมาเนี่ยคือ ชื่อน้องไม่จำยากเว้ยคุณ จำยากแบบจำยากจริงผมก็เลยแบบเอาป่าเบเป็นตัวแทนกันละกันเนาะ ป่าเบที่มีลูกสาวของเขามาด้วยซึ่งตอนนั้นก็ผมได้มาประมาณ6 ดาวใช่ไหมตอนแรกแบบได้มาดีใจมากเลยซึ่งเฮ้ยเอาจริงดีใจมากตรงที่แบบเฮ้ย ในบรรดาหลายตู้อะ ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ step 1-2อ่ะได้ตัวละครใหม่พร้อมกันเลย นะผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่ง ปัจจุบันไอตัว 17 MVP กับ ป๋าเบกำนันเบิ้มอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะส่วน PVP ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆตอนแรกผมกะว่าจะเอาลองไปลง PVP สลับ 17 แต่ว่าตอนเนี้ยผมขอยังไม่เล่นดีกว่าเพราะว่าไอ้ PVP ใหม่ตอนเนี้ยพูดตรงๆป่ะผมไม่ชอบเว้ย คือพูดตรงๆกับผมพูดตรงๆกับท่านผู้ชมนะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเล่น PVP มาก จริงๆคือทุกครั้งเวลาผมเล่นนะผมพูดตรงๆป่ะผมเป็นคนที่ขอยอมแพ้สถานเดียวเพราะว่า คืออย่างแรกเลย กูเกลียด PVP แล้วทำไมถึงเล่น PVP กิจกรรมมันไง ตราบใดที่ PVP ไม่มีกิจกรรมผมก็ไม่เล่น เพราะว่าเดิมทีแล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่นแค่อะไรครับโหมด Co-op raid boss PVP ไม่สน เพราะว่าคือด้วยความว่าเกม Legend หลายๆคนก็คงรู้ว่ามันเป็นเกมแนวอะไร PVP ใช่ไหมแต่ผมไม่เล่น PVP เพราะผมเกลียดมัน เกลียดเข้าเส้นเพราะว่า เหตุผลนะ เจอตัวละครตึงๆทั้งนั้น ไอคนที่เล่นด้วยมันก็หยิบตัวละครอะไรกับใหม่รู้จะเจอหาคนที่เล่นแบบสูสีแม่งก็ยากเพราะส่วนมาก แม่งเล่นเป็นกันหมดเลยไงผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ PVP เพราะว่าไม่มีแต่คนแกล้ง ผมก็เลยทำให้แบบ ฝังในจิตใจว่าแบบกูจะไม่เล่นเด็ดขาดยกเว้นว่ามันมีกิจกรรม กูเลยต้องฝืนเล่นไง เข้าใจนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวนะ นี่กูบ่นมากับพูดคุย5นาทีแล้วยังไม่ได้เริ่มคลิปเลยอ่ะโอเคก็ เอาเป็นว่าฝากด้วยละกันสำหรับ part ที่ part ที่19ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันที่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับอ่ะก็ part นี้เข้าสู่ part ที่20แล้วผมต้องบอกเลยนะครับว่า วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นตัวละครที่ผมพูดกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่า หายไปนานมาก ในรอบ 3-4 ปี นะครับผมซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะคงชอบตัวละครตัวนี้มากโดยเฉพาะร่าง2ของเขาซึ่งตัวละครใหม่ที่มาก็คืออัลตร้าโกฮังไซยัน2เองนะครับ เรียกได้ว่า หายไปนานมากผมไปเช็คในตัวละครโกฮังล่าสุดที่มาคือเป็นโกฮังสีแดงใช่ไหม อันนั้นน่ะคือตัวล่าสุดเว้ยท่านผู้ชมแล้วหายยาวเลยเว้ย หายยาวแบบหายยาวจริง ซึ่งแบบไอ้เหี้ย กลับมาในรอบ 3-4 ปีหายไปนานมาก เพิ่มเติมคือโมเดลน่าจะ ปั้นใหม่เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะมีการลงรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น โมเดลมีรอยแผลอะไรมาเนี้ยซึ่งปกติตัวเก่าที่เคยเป็น LF แหละ โมเดลอ่ะมันปั้นไม่ เหมือนกับในอนิเมะใช่ไหมมันเหมือนจะเน้นขายก่อนเลยมานี่แล้วก็หายาวซึ่งรอบนี้ที่เป็น Ultra นะเขาก็เลยแบบเพิ่มรายละเอียด แบบรอยแผล แบบร่างไซยันให้มันดูสง่างาม มากขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนตอนนี้ผมมีเพชรประมาณ 4,000 ก็จริงๆตั้งใจจะเปิด2แถวแต่ก็ เดี๋ยวไอ้2แถวอ่ะผมน่าจะเปิดหลังกล้องนะ หรือถ้าเกิด เก็บเพชรคมเมื่อไหร่ก็อาจจะทำคลิปหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ที่แน่ ผมตั้งใจว่าจะ เปิด2แถวแต่ว่าแถวที่2อาจจะเปิดหลังกล้องแทนซึ่ง ผมจะเปิดประมาณก็คือ1แถวกับอีก1 step นะครับผมเนาะ พักหายใจแป๊บนึงสักครู่นะ อ่ะต่อเมื่อกี้นี่คือพูดจนแม่งไม่ได้หายใจเลย <laughs> คือนั่นแหละบางทีเวลาผมพูดกันนี้แหละท่านผู้ชมคือส่วนมากเวลา ผมพูดตัวเวลาอัดคลิปส่วนใหญ่คือแบบ ไม่ค่อยหายใจเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ รบกวนท่านผู้ชมเวลาดูวิดีโอไงมันเลยต้องแบบมันเลยแบบห้ามหายใจในการอัดคลิปนะครับอ่ะโอเคก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับตัวละครใหม่ที่มาคือเป็นอัลตร้าโกฮัง2ที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานานแสนนานเลยนะผมเรียกว่า artwork สวยถ้าเปิดตัวสวย แล้วก็แอนิเมชันใช่ไหมแอนิเมชันตอนได้ตัวละครมาก็คือแบบเอ้ยมันเฮ้ยทำมาดีทำมาสวยมากแล้วก็ที่สำคัญได้ข่าวว่าตัวละครโกฮังเด็ก ไซยัน2เนี่ยได้ข่าวว่าความสามารถค่อนข้าง OP มากๆเลยนะโดยเฉพาะการ์ดฟ้า เหมือนกับพ่อมันมากเลยอ่ะแบบตั้งท่าก่อนแล้วก็คาเมคาเมห้าใส่แบบเย็ดเข้แบบโคตรเท่ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างตู้ก่อนเลยกันละกันเนาะมา แน่นอนตามสไตล์ Ultra ครับผมไม่คาดหวังนะคือเต็มที่อ่ะเต็มที่ผมให้นะ LF อ่ะเต็มที่ผมขอนะ LF เพราะ ได้ข่าวว่า LF ข้างตู้ของโกฮังเด็กเนี่ย ค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้ นะครับผมอ่ะนี่คือตัวใหม่นะนี่ artwork ถือว่าทำมาสวยมากเลยนะดูดิ เนี่ยมีรอยน้ำตาด้วยดูดิดูดิลง detail ขนาดไหนเรื่องการ์ดดูดิแม่งทำมาสวยสัตว์ นะครับ อ่ะข้างตู้ไม่คาเบิ้งนี่ ตัวละครขวัญใจหลายคนโกฮังบีสครับตัวละครตัวนี้ปัจจุบันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะแล้วก็ลืมบอกว่าโกฮังเด็กเป็นสีเขียวเด้อเพราะฉะนั้นสีฟ้าครับเตรียมตัวตายได้เลย หนึ่งนั่นคือโกฮังบีดไม่รู้ว่าโกฮังผมนี่จะตายหาหรือเปล่าถ้าเกิดเจอไอ้โกฮังเด็กสีเขียวนะ <laughs> ประเด็นคือตัวใหม่เป็นสีเขียวซะได้แล้วสีที่แพ้คือสีฟ้าครับผม เรียกได้ว่าจาเดมบ้ากูโดนแล้วแหละ <laughs> จาเดมบ้ากูโดนแล้วตัวละคร เก่งๆสีฟ้าเรียกได้ว่าเตรียมโดนถีบได้เลยนะครับผมโกฮังบีเป็นตัวข้างตู้นะ Perfect Cell อันนี้ก็ถ้าเกิดได้ก็ดีนะผมเผื่อได้เซ็นใครในอนาคตละกันอันนี้ผมพยายามคิดดีกับ Perfect Cell นะคือถึงแม้มันเป็นตัวละครที่กาแต่ก็อ่ะอย่างน้อยถ้าได้เพิ่มดาวก็โอเคเพราะว่าเผื่อในกรณีที่เอาไว้เล่นใน co-op กับ raid boss ไง นะครับผมผมเอาหมดแหละนะครับแล้วก็เนี่ยผมโกฮังฟิวเจอร์ตัวนี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิม นะผมยังเก่งเหมือนเดิมเรียกได้ว่าหลายๆคนเห็นกันแล้วเนาะคือ ทุกปีที่เวลาโกฮังมาเนี่ยแม่งคือ meta หมดเลยแล้วแม่งก็ meta จริง ทุกตัวที่โกฮังมันเคยเอามาแล้วแม่งคือ meta เว้ย แล้วแม่งคือ meta จริง นะครับผม แล้วก็นี่ไม่มาไม่ได้ผมโกฮังเด็ก ตัวแรกของเกมที่เคยมาตั้งแต่ช่วงที่ก่อนจะครบรอบ1ปีในอีกไม่กี่เดือนเนาะ แต่ช่วงนั้นผมไม่ได้เล่นนะ อ่ะก็ข้างตู้ตามนี้ซึ่งตามที่บอกเต็มที่ขอ LF ก็ได้ คือตอนนี้เอาใครก็ได้โกฮังบีดโกฮังฟิวเจอร์ Perfect Cell โกฮังเด็กก็ได้ไม่ว่ากันนะครับอ่ะงั้นก็ไปกันเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้คาดหวังนะ อันนี้คือผมพยายามนิ่งๆอะ พยายามแบบปล่อยตัวนะปล่อยตัวจาก legend นั่นน่ะเอาจริงๆถ้ามาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร พื้นหลังเกี่ยวลูกเดียวครับ เกลือ เกลือเกลือ เฮ้ยแต่ร่างบัว LF มาเปล่าสักตัวหนึ่งก็ได้นะLF ตัวหนึ่งก็ได้นะไม่ว่ากันเอาตาไม่มาไม่เป็นไรเอา LF ก็ได้นะ เพราะอย่างน้อยข้างตู้ถือว่าดี LF ปุ๊บ เบจี้ตา <laughs> อีเวน ก็ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงผมไม่ถึงทำไมถึงผมพูดอย่างนี้ก็ ตัดภาพตู้ UI ครับ ครับผมรู้เรื่องนะ มาครับเอาตัวคูณ2ที่ ไม่มีคำเอาจริงป่ะเอาต้าคูณ2เกมที่เนี่ยมันไม่มีคำว่าแบบออกจริงหรอก เอาจริงป่ะไอ้คำว่าคูณ2นี่กูว่าเพิ่มแค่ประมาณ 0.5% อ่ะมึงเชื่อกูดิ เอาต้าคูณ2เกมนี้พุ่งตรงมันไม่มีหรอก โอ้โหสองลูก เฮ้ยแต่อยากได้เฟกเอาเหมือนอัลต้าเบจิโต้บูเอาอัลต้าเบจิโต้มากเลยอะ เกลือ โอ้หมาป่า LF สักตัวได้ก็ได้เปล่า โกฮังเก่าดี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 อย่างน้อยได้เพิ่มดาวก็โอเคก็โอเค Golden Freezer มาจากไหนได้เรานะฮะ Sparking รัวๆครับผม โอเค เนี่ยผมบอกแล้วแหละคูณ2มันไม่มีจริงหรอกเกมเหี้ยเนี่ย เอาจริงถ้าเพิ่มจริงนะ 0.5% จริงเพิ่มจริงคือเท่าไหร่คือ 0.5% แม่งบอกคูณ2คูณ2เหี้ยอะไร 0.5% เชื่อดิ คำว่าคูณ2เกมนี้ไม่มีจริงๆผมสาบานเลย คูณ2เกมนี้ไม่มีอยู่จริงหรอกพุ่งตรงมีแต่คำว่าเกมหมานะ มีแต่คำว่าเกมหมานะให้ตายสิ เฮ้ย พื้นหลังแดงยานจากัว LF มาเปล่า เคาน์เตอร์ได้ป่ะโกคู เอ้า บอลกิงกี่ what the hell ยานจากโก้พื้นหลังแดงบอลกิงกี่ เดี๋ยวนะ ผมกูว่ามันไม่น่ามาว่ะ ไม่มาใช่ไหม
Pancake.
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฟกเอา เฮ้ยมาแล้ว เอาตัวกูหัง เสียงโอ้ เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาจริงมาท่านผู้ชมผมเคยคิดเล่นๆนะ ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดกูได้โกฮังมาเนี่ยกูน้ำตาไหลนะ แบบผมเคยคิดว่าผมจะพ้นในกลุ่มอิสระเฮ้ย จริงปะเนี่ยเฮ้ยแล้วท่านผู้ชมนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้แบบเฟกเอา ไอ้เฮ็ดขี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเราได้โกฮังฟิวเจอร์มาแถมด้วยอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยผมบอกก่อนผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าเฮ้ยคุณอย่าว่าผมนะเพราะว่า ผมจะบอกอะไรให้ Ultra ผมไม่ได้ตั้งแต่โกคูแบ็กแล้วครับ จริงๆไม่ได้โม้ตั้งแต่โกคูแบ็กผมไม่ได้ Ultra มานานมาก และนี่คือกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ล่าสุดผมเพิ่งเปิดได้โกจิต้าบูแล้วก็ดวง Ultra หายไปนานแล้วครับ และนี่ดวงผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในรอบหลายเดือน ที่ผมไม่ได้ Ultra มา โอ้โห ขอบคุณ สำหรับโกฮังเด็กสองที่ ให้ฉันมีโอกาส เปิดได้คุณขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆที่ให้และถ้าผู้ชมดูสิแม่งแถมโกฮังฟิวเจอร์ด้วยอ่ะพี่ไอ้เหี้ย <laughs> แถมโกฮังฟิวเจอร์ด้วยเอาดิโคตรโคตรดีเลยว่ะ ไหนดูแอนิเมชันรอบหนึ่งสิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกตัวนะทุกตัวน้ำตาผมจะไหลครับคุณ
もう許さないぞ、お前たち。
อุ้ยคุณ ไอ้ขี้น้ำตาผมจะไหลจริงแม่งผมไม่ได้มานัดผมไม่ได้มา นานมาก เอาต้านะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยตะโกนดังเลยอะไร ซื้ออะไร อ่ะแคปก่อนแคปก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม เฮ้ยแล้วก็ถือว่าผมดวงมาจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้บอกก่อนถือว่าผมดวงมานะท่านผู้ชม ดวงมาตรงที่ว่าตู้ก่อนนะผมเปิดใครซูเปอร์17 step 1 step 2 step 1 step 2ดวงกูมา step 4ดวงก็มา แล้วพอมาตู้ Ultra เฮ้ยดวงแม่งสานต่อว่ะ step 3แถวแรกมาเลย โอ้โห โอเคฮะได้แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าไอ้2 step มันจะออกไหม <laughs> เอามา step ฟรีผม โอ้โหดีใจว่ะ อะไรหรือ อ่ะ อะไร
おめえはオラに。
ไม่มีอะไร เฮียมาแล้ววะยานจากโก้
オラの全力だ。
เอาฟรีเซอร์แพ้ ยานจากโก้พื้นหลังแดง ยานจากโก้พื้นหลังแดงแล้วก็
修行の成果を見せてやる。
อะไรวะ ยานจากโก้พื้นหลังแดง มีแค่สองอย่างใช่ไหม แม่งมาเลยวะ ไม่มีเพิ่มใช่ไหม LF หรือเปล่า อ๋อไม่มี โอ้ย ไอ้เหี้ยกูเขินเลยอ่ะตะโกนใส่ แม่ง <laughs> หลายคนอาจจะหาว่ากูบ้าแต่กูดีใจเหี้ยที่กูไม่ได้เอาต้ามานานแสนนานในเวน เอามา อันนี้เข้าสู่แถวที่2นะครับผมแถวที่2 step 1เดี๋ยวอีก2 step ผมจะเก็บไว้ที่ 2,000 เดี๋ยวค่อยเปิดต่อ นะครับ เอาจริงๆอ่ะผมควรพอแถวเดียวพอแต่แบบ
おめえをぶっ
สรรหาไง เถาไปไป ว่าไงจ๊ะ เถาไปไปเถาไปไป
オラの全力だ。オラの勝ちだ。
โอเรโดคาชิร่าฮ่า อ๋อใช่อาจารย์โก้พื้นหลังแดงบอลกิงกี่
ここもようやく片付いたね。
อันนี้ถือว่าผมอันนี้ถือว่า fake out น่ะ fake out ได้มาไม่มีใช่ไหม น่าจะเกลือแหละ โอ้ไม่มี LF สักตัวเลยอ่ะ โอ้โห finally ครับ finally สิ่งที่ผมเคยคิดด้วยหัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูได้โกฮังมากูจะพิมพ์ใส่ในกลุ่มว่า finally แล้วแม่งก็ได้จริงเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยดวงมาว่ะวันนี้ แม่ง ดวงมาส่งต่อเลยนะ ตู้ก่อนก็ได้ตู้นี้ก็ได้แต่ว่ากว่าจะมาได้ step 3น่ะ เอามา เอาตราสีเขียว เย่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  อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าโกฮัง เด็กไซยัน2ก็ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วเย้ นะครับผมโอเคงั้นก็ ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะผมก็เอาจริงๆถ้าผมถามว่าผมได้มาผมอาจจะเอาไปเล่น PVP ไหมไม่ ผมก็พูดอยู่นะครับว่าท่านผู้ชมว่าให้มันเป็น PVP เดี่ยวก่อนแล้วถึงจะเล่นโอเค คือตอนนี้ยังไม่กล้าเล่น เพราะผมไม่ชอบเล่น PVP แบบยาวๆ นะครับโอเคงั้นก็ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวแม่งเจ็บคอไอ้เหี้ย See you.